ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมจิตสักการะมหาปูชนียาจารย์ สวัสดีเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้าทุกรูปและสาธุชนผู้ใฝ่ในการฟังธรรมผ่านซูมผ่านโซเชียลทุกท่านนะ วันนี้พระภิกษุสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้านับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรูป บำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาอันใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใดในส่วนของสาธุชน ทำทานศีลภาวนาอันใดหรือบุญใดเกิดบุญเกิดกุศลมีประมาณเพียงใดขอเราเหล่าท่านทั้งหลายได้อนุโมทนาแบ่งบุญซึ่งกันและกัน ให้ทุกคนแข็งแรงอายุยืนปลอดโควิดให้โลกของเราปลอดโควิดให้ทุกคนรุ่งเรืองด้วยโลกิยสุขโลกุตตรสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนิพพานปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญ วันนี้ปกิณกะสารธรรมก็มาในหัวข้อเรื่อง นายจุนผู้ไปอเวจี ซึ่งอาตมาก็เสิร์ชเข้าไปใน Google ใน YouTube อเวจีอเวจี โอ้ญาติโยมเอามาแต่งเป็นเพลงญาติโยมเอามาทำนู่นที่นั่นเป็นตุเป็นตะดูแบบขำๆหรือว่าตื่นเต้นเล็กๆน้อยๆ แต่ในความเป็นจริงนะโยมนะอเวจีนี่เป็นนรกที่ขุมลึกมาก พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยสมาธิที่ละเอียดของพระองค์เอง ซึ่งไม่ใช่ว่าพระองค์ไปบัญญัติไปสร้างนรกขึ้นมาเพื่อรองรับชาวพุทธที่ไม่เชื่อแล้วทำบาปอย่างนี้จะไปลงไปอเวจี <coughs> ความหมายก็คือว่าทุกคนนั้นไปด้วย บาปของตัวเอง ไปนรกทุกคนไปด้วยบุญของตัวเองด้วยสวรรค์แล้วก็ที่สุดไปพระนิพพานเนี่ย ก็ไปด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิและปัญญาที่สะอาดบริสุทธิ์ของตัวเอง กฎแห่งกรรมนั้นเป็นกฎธรรมชาติซึ่งมีอยู่แล้ว เหมือนกฎของฤดูกาลเหมือนกฎของ พืชเช่นพืชนะฮะปลูกถั่วได้ถั่วปลูกงาได้งา กฎแห่งกรรมนั้นเกิดขึ้นจากอะไรจากจิตใจของเราที่มีความรู้สึก รู้สึกดี ฝรั่งรู้สึกดีก็ทำดีได้คิดดีพูดดีทำดี รู้สึกไม่ดีคนจีนรู้สึกไม่ดีก็คิดไม่ดีพูดไม่เพราะทำไม่ดีกับคนอื่นได้ ซึ่งไอ้ความรู้สึกดีไม่ดีนะโยมมันเกิดขึ้นในใจของมนุษย์ทุกคน แต่ชาวพุทธนะฮะ ได้สวดมนต์ได้ฟังธรรม ได้รู้ว่าเออความรู้สึกอย่างนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นความรู้สึกที่ไม่ดี เราก็ไปฝึกสมาธิไปสวดมนต์เยอะๆเราสามารถ delete หรือว่าเบรกมันได้ เราจะคิดพูดทำแต่สิ่งที่ดี แต่ในวันนี้นายจุนผู้ไปอเวจี แม้เกิดขึ้น ในพุทธกาลเป็นบุคคลที่อยู่ในพุทธกาลนะอยู่ในยุคพุทธเจ้าแท้ๆเลย แต่ว่าไม่เคยไปวัดไม่เคยฟังธรรม สุดท้ายแม้ทำบาปซึ่งก็ไม่ใช่ว่าฆ่าสัตว์ใหญ่หรือว่า ล้มช้างม้าวัวควายนะฮะฆ่าสุกร สุกรก็คือหมูนั่นแหละฆ่าประจำประจำประจำเลย บาปนี้เนี่ย ไปถึงนู่นอเวจีได้เลยนะ ฉะนั้นเพราะอะไรเพราะนายจุนนั้นเกิดความคิดเกิดการกระทำที่ เป็นบาปซึ่งเกิดขึ้นในจิตของนายจุนอยู่แล้วแล้วโอ้ อาตมาจะพูดเยอะไปเดี๋ยวจะไปขโมยซีนลูกเณร ก็วันนี้ลืมไปว่ามีลูกเณร มาด้วย ซึ่งก็ เดี๋ยวเราพบกับลูกเณรซะก่อนนะลูกเณรวินเนอร์แล้วก็ลูกเณรโตโน่นิมนต์ลูกเณรเลยครับ
พระศาสดา เมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภถึงบุรุษชื่อ จุนทริก เรื่องมีอยู่ว่า นายจุนทะ เลี้ยงชีพด้วยการฆ่าสุกร เป็นเวลานานถึง ห้าสิบห้า ปี
ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพง เขานำเอาข้าวเปลือกไปแลกกับลูกสุกร แล้วเลี้ยงให้อยู่ในคอก ด้วยผักและอุจจาระ จนสุกรเหล่านั้นเติบโต เมื่อเขาต้องการจะฆ่าตัวใด ก็จะใช้วิธีมัดสุกรตัวนั้น ไว้แล้วทุบด้วยค้อน เพื่อให้เนื้อสุกรพองหนาขึ้น จากนั้นจึงใช้ไม้ง่างปาก โดยสอดเข้าไปในระหว่างฟัน กรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่านผ่านเข้าไปทางปาก น้ำร้อนนั้นเดือดพล่านในท้อง ขับถ่ายอุจจาระออกมาจากทางทวารหนัก
เขาทำอย่างนั้นจนกระทั่งน้ำที่ขับออกมาใสไม่ขุ่น จึงราดน้ำร้อนที่เหลือลงไปบนหนังของสุกร เพื่อที่จะเอาหนังไม่ดีออก จากนั้นจึงใช้ไฟลนเผาขน ตัดศีรษะด้วยดาบอันคมกริบ นำภาชนะมารองเลือด และเอาเนื้อไปคลุกกับเลือด แล้วนำไปปิ้ง แล้วนำมารับประทานกับบุตรและภรรยา ส่วนที่เหลือก็ไปขาย นายสุกรทำอยู่แบบนี้เป็นเวลานานถึงห้าสิบห้าปี แม้พระพุทธเจ้าประทับอยู่ในวัดเวฬุวัน ก็ไม่เคยคิดที่จะทำบุญแม้แต่เล็กน้อยเลย
วันหนึ่ง เขาป่วยรู้สึกเร่าร้อนดั่งตกอยู่ในอเวจีมหานรก เขาร้องเสียงเหมือนสุกรและคลานไปทิศต่างๆ จนคนข้างบ้านต้องจับเขาไว้แล้วปิดปาก แต่ก็ยังไม่สามารถห้ามเสียงของเขาได้ เขาร้องเสียงดังคลานไปมาภายในบ้าน จนคนในละแวกไม่สามารถนอนหลับได้เป็นเวลาเจ็ดวัน วันที่แปดเขาได้ตายลงไปเกิดในอเวจีมหานรก
พวกภิกษุเดินทางผ่านประตูหน้าบ้านของเขา ได้ยินเสียงร้องเหมือนสุกร จึงคิดว่า นายจุนทะจัดงานมงคล ก็เลยได้เอาสุกรมาเป็นอาหาร
เมื่อกลับไปยังวัดเวฬุวัน ได้นำเรื่องดังกล่าวไปกราบทูลพระพุทธเจ้า และได้ทราบความจริงว่าในช่วงเจ็ดวันนี้ นายจุนทสุกลิกไม่ได้ฆ่าสุกร แต่เป็นเพราะผลกรรมทำให้เกิดความเร่าร้อนดังตกอยู่ในนรกอเวจี ความร้อนนั้นทำให้เขาส่งเสียงร้องเหมือนสุกร และคลานไปมาในบ้านตลอดเจ็ดวัน วันนี้เขาได้เสียชีวิตลงแล้วและไปเกิดในอเวจี
ภิกษุทั้งหลาย ทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เขาเศร้าโศกอย่างนี้ในโลกนี้แล้ว ยังจะไปเกิดในฐานะเป็นที่เศร้าโศกเช่นกันอีก หรือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องกรรมของนายจุนทะให้ภิกษุและอุบาสกอุบาสิกาฟังว่า ผู้ใดใจหยามหยาบมิซึมซาบแล้วบาปกรรม เห็นบาปเป็นเรื่องขำมุขกระทำมิยำเกรง
ฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต อำมหิต คิดข่มเหง ทำไปใจครื้นเกรง เป็นนักเลงเก่งปาณา
อีกทั้งเป็นมือปืนฆ่าผู้อื่นด้วยหรรษา ครั้งใดเงินทองมา ดื่มสุรา บ้าพนัน
ผู้นั้นต้องคำสาปก็แบกหาบ บาปมหันต์ กรรมชั่วตัดสร้างสรรค์มันเดือดร้อนเมื่อก่อนตาย
ยมทูตผู้เหี้ยมหาญฆ่าวิญญาณ ปานากระหาย พาตกนรกร้ายปรากฏกายหน้าพระยม
ทัณฑ์ศักดิ์ยมบาลทรมานให้สาสม อาวุธสุดแหลมคมพุ่งทิ่มแทงทุกแห่งกาย
น้ำทองแดงร้อนแรงมาก กรอดปากเขาหลายหลายหลาย ดิ้นรนกระวนกระวาย อย่าหมายผลพลผจญกรรม
ผลที่บีฑาสัตว์โทษวิบัติซัดซ้ำเติม ปาณาใครบ้าทำต้องรับกรรมสุดซ้ำเอย
น้องเณรได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ
ได้ข้อคิดว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดมา ล้วนแต่เกิดเพราะกรรม คือกรรมดีและก็ได้รับผลดี ทำกรรมชั่วก็ได้รับผลชั่ว เราเกิดมาแล้วจึงควรเร่งทำกรรมดีหนีกรรมชั่ว
ใช่แล้วล่ะครับ แต่ชีวิตของคนบางคน ไม่รู้จักบาป ไม่รู้จักบุญ เข้าลักษณะว่าเห็นบุญเป็นสาป เห็นบาปเป็นคำพร ไม่เหมือนคุณโยมที่มาเข้าซูมในวันนี้ ที่เป็นผู้มีบุญ แม้จะมีสถานการณ์โควิด แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าซูม สั่งสมบุญทุกวัน อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คุณโยมตั้งใจรับพรนะครับ อภิวาทนาสีลิสนิจังพุทธปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง ขอให้คุณโยมมีอายุขัยยืนยาว ร้อยการฝน วันนะงามเลิศล้นผ่องชวี สุขสุขสดใสไปทั้งปี บารมีแก้วกล้าสู้การงาน ปาฏิภาณหาญกล้าคณานับ พระณทรัพย์เนืองแน่นเป็นแก่นสาร บริวารมากล้นพ้นประมาณ พรทุกประการจงสำเร็จแก่คุณโยมทุกท่านเทอญ
อ้าวเจริญพรคุณโยมอีกครั้งหนึ่งก็โมทนากับลูกเณรวินเนอร์ลูกเณรโตโน่นะ ก็ได้มาเล่าผู้ฆ่าหมูชื่อนายจุนทะฆ่าอยู่กี่ปีนะโยมห้าสิบห้าปี แล้วก็เป็นอาจินกรรมสม่ำเสมอเลย แม้จะเป็นสัตว์เล็ก แม้จะฆ่าเพื่อกิน ฆ่าเพื่อค้าขายแต่ว่าก็คือการฆ่าทำปาณาติบาตผิดศีลข้อที่หนึ่ง เอ๊ะแล้วทำไมต้องไปถึงอเวจี เพราะว่าทำสม่ำเสมอนะฮะทำบาปสม่ำเสมอ แล้วก็ฆ่าด้วยลักษณะทารุณกรรมมากๆฟาดด้วยไม้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็เอาน้ำร้อนกรอกปาก แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยาวนานห้าสิบห้าปีโยมฉะนั้นการที่ไปอเวจีนั้นก็ถือว่า ปรากฏในพระไตรปิฎกดังนี้แหละ คือทำบาปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแม้เป็นบาปเล็กๆก็จะกองโตเป็นภูเขาได้ ขณะเดียวกันเหมือนเราตักบาตรทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้านะฮะทุกวันทุกวันทุกวันน่ะ ห้าสิบห้าปีนี่เราก็เป็นบารมีเป็นบุญใหญ่ได้ อย่าไปคิดว่าบุญเล็กน้อยจะไม่ส่งผล แล้วอย่าไปคิดว่าบาปเล็กน้อยจะไม่ส่งผล แต่สำหรับพวกเราเนาะ เอ๊ะพระอาจารย์ แล้วทำไมพระพุทธเจ้าห้ามฆ่าสัตว์ ทำไมพุทธเจ้าไม่ห้ามฉันเนื้อ คือตรงนี้ในสมัยพุทธกาลก็มีพระเทวทัตแหละ อันนี้คุยเสริมนิดหนึ่งนะฮะ ญาติโยมหลายท่าน เทรนที่เป็น มังสวิรัติก็มีเทรนที่เอ่อฉันแค่ผักฉัน อาหารที่เป็นชีวจิตสุขภาพที่เรียกว่าวีแกนเนี่ยก็มี เออแล้วยังไงฮะคือในโหมดนี้พุทธเจ้าห้ามฆ่าสัตว์ แต่พุทธเจ้าก็ ห้ามฉันเนื้อนะฮะเนื้ออะไรเนื้อมนุษย์นะฮะเนื้องูเนื้อหมีเนื้อช้างเนื้อสัตว์พาหนะพระราชาเนี่ย เป็นเนื้อที่ที่พุทธองค์ห้ามเพราะว่า เวลาฉันเนื้องูเนื้อหมีเนื้อสัตว์ที่อยู่ในป่านี่กลิ่นมันจะแรงเวลาไปธุดงค์ไปนั่งสมาธิในป่าพวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็มา เอาแล้วเนื้อทั่วไปฉันได้ไหมฉันได้ต้องเป็นเนื้อที่ไม่ได้สั่งฆ่าไม่ได้มีเจตนาให้ฆ่า แล้วก็ไม่ได้สงสัยว่าเอ๊ะ เนื้อไก่ตัวนี้นะเปิดมาอ้าวเฮ้ยไก่บอนชอน ไก่ เค เอฟ ซี เอ๊ะ โยมเขาทำเมนูนี้มาเพื่อเราหรือเปล่าคือถ้าเป็นเนื้อที่สงสัย ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะ พระเองก็เดินบิณฑบาตเดินบิณฑบาตก็คือว่าญาติโยม จะใส่อะไรในบาตรฉันได้หมดหรือนั่งรับประเคนอยู่ที่วัดญาติโยมจะทำอะไรมาก็รับประเคน ซึ่งพุทธเจ้าเอง ก็บอกว่าห้ามฆ่าสัตว์ ฆ่าสัตว์คือสัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่า พยายามฆ่าสัตว์ตายด้วยความพยายามนั้น หรือแม้แต่พระภิกษุเองก็เทศนะฮะห้ามฆ่าสัตว์ สัตว์มีชีวิตมีจิตคิดจะฆ่าโยมอย่าไปฆ่า แต่ว่า ถ้าใคร ไปตลาดเนาะไปช้อปปิ้งไปโลตัสบิ๊กซีเอาเนื้อมันอยู่ ใน เอ่อโลตัสในบิ๊กซีใน ร้านเราก็เออซื้อมา ฆ่าเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะฮะส่วนการกินการฉันการรับประทานเป็นอีกเรื่องเรื่องหนึ่ง บางทีสัตว์ตายเพราะหมดอายุ เราเอาเนื้อสัตว์ มา ฉันมา ทำอาหารรับประทานได้ไหมก็ได้ และโดยที่สุดพุทธองค์ก็พูดไว้ เป็นเป้าหมายสุดท้ายว่า แม้ไม่มีเนื้อสัตว์ หรือไม่มีอะไรฉันเนี่ย พระก็ฉันเท่าที่มี ฉันภัตตาหารนี่อุปมาว่าพระเณรนะฮะพุทธองค์สอนเนี่ย ให้มีความรู้สึกว่าให้อยู่ท้องอิ่มท้องเพื่อจะเดินทางไกลในธุรกันดารคือสังสารวัฏไปสู่พระนิพพาน เช่น อุปมาไว้ว่าผัวเมียภรรยาคู่หนึ่ง เดินทางธุรกันดาร เดินไปเดินมามีลูกลูกตาย กินเนื้อลูกได้เพื่อจะให้ไปถึงเป้าหมาย แต่ว่าไม่ได้ฆ่าลูกนะ แล้วก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังลูกโอ้ไปกินเนื้อลูกอร่อยจังเลยไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเอ่ย เหมือนแพเหมือนเรือที่เราเอาใส่เพื่อจะไปถึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่ง การรับประทานก็เป็นเช่นนั้น พระเณรโยมถวายผักก็ฉันแต่ผักโยมถวายน้ำก็ฉันแต่น้ำ โยมถวายผลไม้ก็ฉันแต่ผลไม้ อย่างพระธุดงค์พระที่ท่านปฏิบัติอยู่ในป่าในเขาเนี่ยอาตมาก็เคยนะฮะไปปฏิบัติอยู่สิบห้าวันเดือนหนึ่ง โยมถวายแต่ผักนะฮะถวายแต่เจอาตมาก็ฉันแต่ผักแต่เจก็อยู่ได้เหมือนกันแล้วก็รู้สึกชอบนะ <laughs> ทำให้ย่อยง่ายขับถ่ายง่ายแล้วรู้สึกว่าตัวเบา อยู่ที่ว่าโยมเนี่ย จะเอาผักเอาเจมาถวายไหมเรา ถ้าโยมอะไรถวายพระพระนั่นก็ฉันอย่างนั้นโยมถวายเนื้อพระก็ฉันเนื้อ แต่ทีนี้โดยภาพรวมการอยู่รวมกันในสังคมใหญ่เนี่ย จำเป็นว่าพระภิกษุสามเณรพุทธเจ้าเองก็ให้ปรับตัวโยม นะฮะไปที่ เมืองจีนไปที่ไต้หวันมหายาน เถรวาทพระเราไปอยู่นู้น ญาติโยมเขาถวายเจเราก็ฉันเจเป็นปีสองปีสามปีสบายสบายเหมือนกัน ให้เอาการปรับตัวเป็นพื้นฐานของการการใช้ชีวิตและเป้าหมายที่จะไปพระนิพพานเป็นเป้าหมายเหมือนกัน แต่ว่าไม่ควรเอาการรับประทานเรื่องการกินการฆ่าอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นประเด็นในการทำให้ รู้สึกว่าทะเลาะกันหรือเบียดเบียนกัน สังฆราชองค์หนึ่งของเมืองไทยเขาบอกท่านบอกไว้ว่าเนี่ย ช้างม้าวัวควายเนี่ยกินผัก กินหญ้าประจำเลย <laughs> ถ้าบอกว่ากินผักกินหญ้าจะได้บุญเนี่ยช้างม้าวัวควาย คงจะได้บุญเยอะเห็นไหมฮะมันจะมีประเด็นแตกออกไปทำให้ทะเลาะกัน แต่ทีนี้ในส่วนของนายจุนทะสุกลิกเนี่ย เกิดในพุทธกาลแท้ๆเลยแล้วก็อยู่ใน ยุคที่มีเนื้อนาบุญแต่ว่า คงนะฮะไม่ได้อธิษฐานจิตเนาะทำบุญไว้สาธุให้ข้าพเจ้าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาได้ฟังธรรมปฏิบัติธรรม กิจโจพุทธานุปปาโทโยมการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้ายากมาก อย่างพระองค์ที่สร้างบารมีมาช่วงเวลาน้อยที่สุดคือยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปอย่างพระพุทธเจ้าของเราเนี่ย แต่ถือว่าน้อยสุดแต่ว่าก็ยากมากโยม และ เกิดมาแล้วกิจฉังสัทธรรมสวนัง การได้ฟังธรรมก็ยากมาก นายจุนทะสุกลิกเห็นไหมฮะ อยู่ในยุคพุทธกาลเลย ไม่มีกระจิตกระใจไปฟังเทศฟังธรรมเลย แล้วจะปฏิบัติทานศีลภาวนา ไม่มีเวลาไม่มีกระจิตกระใจเลย ฆ่าหมูขายฆ่าหมูเลี้ยงชีพ รักชีวิตตัวเองรักภรรยารักลูก แล้วก็ทำอาชีพนะฮะ อาชีพที่เรียกว่าสุจริตไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าผิดกฎแห่งกรรม ญาติโยมก็มีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะฮะหรือว่าใครที่อยู่ในอาชีพต้องฆ่าต้องเบียดเบียนเนี่ยก็ ต้องเลิกเลยนะ ต้องเลิกเลยเพราะว่าสังสารวัฏนี้ไม่ได้มีแค่ เจ็ดสิบห้าแปดสิบ ปีเท่านั้นมันมีเป็นอสงไขยชาติไม่ถ้วนเวียนว่ายตายเกิดนี่ถ้าเราทำผิดทำพลาดนะไปลงอเวจีหรือไปอยู่ในมหานรกนะก็ทรมานยาวนานเลย แล้วก็ ในส่วนของพวกเราถ้าเออพระอาจารย์ โยม เนี่ยมีคำถามถามมาได้เลยนะวันนี้ อยากจะตอบ นะท่านใดจะถามอะไรแชทถามมาได้เลย นะฮะ ก็ <coughs> เอ่อพอมีเวลาอยู่นะฮะ ช่วงท้าย ตาสมยังไม่กลับบ้านถวายยังไงครับอ้าวงง <laughs> ก็ <coughs> อดีตที่ผิดพลาด นะฮะเคยฆ่าสัตว์เคยทำผิดทำพลาดอะไรเราก็ลืมให้หมดนะฮะโยม แล้วก็ บาปกรรมที่ทุกชนิดเป็นบาปใหม่อย่าไปทำเพิ่ม สิ่งที่ต้องทำคือ ทานศีลภาวนาทำให้ได้ทุกวัน แล้วก็หมั่นนึกถึงหมั่นนึกถึง อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมด ชีวิตเป็นของเรากฎแห่งกรรมก็เป็นของเราไม่ใช่เป็นของพระพุทธเจ้า ไม่ใช่เป็นของใครทั้งสิ้นเลยชีวิตเรานั้นเราลิขิตดีไซน์ชีวิตเราเอง ไม่ใช่พรหมลิขิต ไม่ใช่ใครลิขิตแต่ว่าเราลิขิตชีวิตเราเอง ซึ่งนายจุนทะสุกลิกไม่ได้ฟังธรรมแล้วก็ไม่มีศรัทธาภาษาทะในพุทธศาสนา แม้ ฆ่าหมู แล้วก็เป็นอาชีพเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายในยุคนั้นก็ตามหรือในพศนี้นะโยมถูกกฎหมายก็ตามการฆ่าสัตว์ทำอาชีพ ปศุสัตว์อะไรอย่างเงี้ย แต่พวกเรารู้ก่อนกิจฉังสัทธรรมสาวนังรู้ก่อนอาชีพเหล่านั้นอย่าไปทำนะอาชีพเหล่านั้นอย่าไปทำให้เราเป็นสัมมาอาชีวะ คือถูก บุญถูกกฎแห่งกรรมอย่าไปข้องแวะเกี่ยวกับบาปเลย นายจุนทสุกริกเนี่ยเห็นไหมน่าสงสารนะก่อนตายทั้งเจ็ดวันเจ็ดคืนเนี่ยร้องโหยหวนทรมานเลย แล้วก็ตายแล้วก็มีอเวจีเป็นที่ไปอเวจีอเวจินี่แปลว่าทรมานไม่มีวันหยุดแม้แต่วินาทีเดียว สองวิสามวิก็ไม่มี นรกขุมอื่นนะขุมหนึ่งถึงขุมอื่นเนี่ย ขุมหนึ่งถึงขุมหกนะฮะขุมอะไรอื่นเนี่ย ยังมี แบบโอ้โหภูเขาบดขยี้กลิ้งมายังมีเวลาอ๋อภูเขาจะบดขยี้เราจะหนีไม่พ้นหรอกยังมีช่วงเวลาสามนาทีห้านาทีให้เฮ้ยพักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าขุมหนึ่งเนี่ย นายนิรบาลง้าง <laughs> อิโต้ขึ้นมาจะสับเนี่ยระหว่างที่ง้างยังมีเวลาเอ่อพักนิดนึง <laughs> แต่อเวจีนี่คือทรมานตลอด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 เห็นไหมนี่รายละเอียดโอกาสหน้าจะมาเล่าให้ฟังแต่วันนี้ญาติโยมนะ อดีตที่ผิดพลาดลืมให้หมดชีวิตของเราเราออกแบบเองแล้วก็หมั่นสังสมบุญแล้วก็หมั่นนึกถึงทานศีลภาวนาให้เรื่อยๆดีที่สุดชัวร์ที่สุดก็คือ ในตอนนี้นะมาเข้าซูมทุกวัน แล้วมาฟังธรรมะอยู่ในบุญอยู่ในบุญแล้วก็ทบทวนบุญฟังลูกเณรปื้มปื้มฟังธรรมะจากอาตมาเราก็เอาบุญมาแบ่งซึ่งกันและกันไงฮะช่วงช่วงต้นๆเห็นไหม แล้วก็พอจบจากตรงนี้แล้วก็ไปเวียน มหาธรรมกายเจดีย์ออนไลน์ปฏิบัติธรรมออนไลน์ เราก็ออกแบบชีวิตเราเองเวียนว่ายตายเกิดเราก็จะปลอดภัย บุญเต็มที่บารมีเต็มเปี่ยมชาติใดชาติหนึ่งในอนาคต เราก็จะมีพระนิพพานเป็นที่ไป สำหรับนี้ก็ ไม่มีคำถาม นะฮะ ก็ขอเอวังด้วยประการฉนี้ ก็ขออานุภาพพระรัตนตรัยและบุญกุศลจากการแสดงธรรม และฟังธรรมของญาติโยมขอให้ทุกท่านแข็งแรงอายุยืนเป็นสัมมาทิฏฐิที่บริบูรณ์สอนตนเองได้ได้สร้างบุญสร้างบารมีฝ่ายเดียว นิพพานปัจจโยโหตุทุกท่านเทอญ